หนึ่งในศิลปินดาราที่หันมาใส่ใจและทำงานด้านสิ่งแวดล้อมมากกว่า 10 ปี คุณเชอรี่เข็มอัปสรสิริสุขะ รวมเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียง ที่จะช่วยกันผลักดันแคมเปญ CF Hotels นอนชิลฟีลรักโลก สร้างกระแสความต้องการเดินทางท่องเที่ยวรักโลกในกลุ่มนักท่องเที่ยว
อันนี้ก็เป็นครั้งที่ 2 นะคะ ที่เชอรี่ได้มาร่วมในกิจกรรมของ CF Hotels นะคะ ซึ่งครั้งนี้นะคะมาไกลถึงกระบี่เลยค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้ก็เหมือนได้มาฟังผู้ประกอบการเองว่าแบบCF Hotels ช่วยเขายังไงในแง่ของการที่จะลด carbon footprint จากการ ทำธุรกิจโรงแรมนะคะ ใครที่ชื่นชอบการท่องเที่ยว เชอรี่เชื่อมาก ๆ เลยว่าการเลือกที่เที่ยวที่ธรรมชาติสวยงามอ่ะเป็นเหมือน destination ที่คนก็มักจะเลือกจะไปเที่ยวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอ่ะการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมอันนี้มันก็เป็นหน้าที่ของเราทุกๆคนเนาะที่ต้องช่วยกันให้สภาพ สิ่งแวดล้อมมันยังสวยงามอยู่อ่ะเพื่อการท่องเที่ยวก็ยังคงดำเนินต่อไปได้ และเราก็ยังจะ enjoy ความสวยงามของธรรมชาติได้อยู่ไปอย่างยาวๆเลยนะคะ ก็อยากให้มาช่วยแล้วก็สนับสนุนด้วยกันค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเดินหน้าประชาสัมพันธ์แคมเปญ CF Hotels นอนชิลฟีลรักโลกที่จังหวัดกระบี่ สวรรค์แห่งการพักผ่อน แค่เลือกพักกับโรงแรม CF Hotels ก็สามารถรักโลกได้แล้ว กระบี่เมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารัก นับเป็นเมืองที่หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมที่เข้มแข็งนำไปสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน วางแผนการพัฒนาจังหวัดที่สอดคล้องกับนโยบาย ยกระดับคุณภาพอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยของททท.ค่ะ นางสาวโสรยาหอมชื่นผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกระบี่กล่าวว่า ความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวรักโลกและการให้ความสำคัญเรื่องการลดปริมาณก๊าซเรือนกระจก พร้อมสนับสนุนให้จังหวัดกระบี่บรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน และมุ่งมั่นสานต่อโครงการเพื่อลดก๊าซเรือนกระจก และลดคาร์บอนฟุตปรินท์ส่งเสริมความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และปรับตัวให้เท่าทันต่อบริบทการเปลี่ยนแปลง ตามกรอบความร่วมมือระหว่างกระทรวงมหาดไทย และสหประชาชาติประจำประเทศไทยค่ะ กิจกรรมส่งเสริมการตลาดของททท.ที่ประชาสัมพันธ์ให้กลุ่มผู้ประกอบการโรงแรมและที่พัก CF Hotels เข้าร่วม ซึ่งปัจจุบันมีจำนวนโรงแรมที่เปิดบัญชีในแพลตฟอร์ม CF Hotels แล้วมากกว่า 400 แห่งค่ะ และสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้มากถึง 101,989 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า นับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับการปรับแนวทางการดำเนินธุรกิจของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย สู่การเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศค่ะ
ในขณะนี้เนี่ยค่ะในจังหวัดกระบี่ของเรานะคะก็มีโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการนี้แล้วนะคะมากกว่า 40 โรงแรมนะคะ ซึ่งในปีนี้ค่ะทางททท.ต้องการที่จะใช้จังหวัดกระบี่เป็นต้นแบบในการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนของประเทศไทยค่ะ
จังหวัดกระบี่เป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีเสน่ห์ด้านการท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม รวมขับเคลื่อนกระบี่ Go Green มานานนับ 10 ปีแล้วล่ะค่ะ แคมเปญ CF Hotels นี้จึงเป็นโอกาสสำคัญของกระบี่ในการต่อยอดและเพิ่มโอกาสทางการท่องเที่ยวได้อย่างยั่งยืนค่ะ